สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มา พบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องบรรยากาศ ยามค่ำคืนครับพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ยี่สิบเก้าครับผมครับ พอชนินมีแนวทางเลข สามตัวครับพี่น้องเนาะมา แบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมครับ สูตรนี้พอว่า อาเฮ็ดย้อนไปแล้ว ประมาณปีหกสี่ครับพี่น้องเนาะครับผมเดินดีครับเป็นเลขสามตัวบน ตรงโต๊ดครับพี่น้องเนาะจังใดก็ไปรับชมรับฟัง เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับพอชนินครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็เป็นที่ทราบกันดีครับผม ตอนที่พออ่า ขึ้น เวทีเป็นสะพานบุญก็ แตกสามตัวสองงวดติดเลยเนาะพี่น้องเนาะครับผมเอาครับผมงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนก็มา เบิ่งไปน้ำกันครับผมสามตัวบนพ่อชนิน ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับผม ก็มาเชียร์กับขอ ขอบพระคุณพ่อชนินเด้อครับผมที่ เมตตาแนวทางให้กับ เก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพ่อชนินสามตัวบนกันเลยครับ พ่อครับ เก้ามาเชียร์สวัสดีพ่อชนินครับผมยามเย็นๆครับพ่อ
ครับ ครับสวัสดีครับก้าวมาเชียร์
ครับ ครับผม เห็นพ่อว่ามี แนวทางเลขสามตัวบนใช่ไหมครับผม ครับสามตัวบน
ครับใช่ครับ ใช่ครับเลขสามตัว เพราะว่าไม่ได้ให้มากี่งวดแล้วสองงวดมั้งครับ
ครับผม ครับ สามตัวบนนี้ก็คือ เป็นสูตรที่ว่า เดินดีใช่ไหมพ่อ ยาวนานเห็นพ่อบอก
ครับเป็นสูตร ใช่ครับ เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดนะครับ
ครับผม
ครับ เป็นสูตรใหม่
และเห็นพ่อ็ว่ามีเลขที่ว่า
ก
เด่น เด่นต้องมาใช่ไหมครับผม
อ๋อใช่ครับ ไอ เลขสามตัวนี่มันมันจะมาจากไอเลขเด่นนะครับ เลขเด่นบน มันจะมีอยู่สามสามตัวนะเลขเด่นบน
ครับผม
เข้าดีครับ เข้าดี
เข้าดีครับ
ครับ ตั้งแต่ผมย้อนไปตั้งแต่ปีหกสี่ครับ หกสี่มันจะเข้ามาอยู่ประมาณยี่สิบงวด
โอ้ ครับผม
ครับพอมาปีหกห้ามันจะเข้าอยู่สิบแปดงวด
ครับ
ครับ พอมาปีหกหกแล้วมันเข้ามาเก้างวดแล้วครับ เลขเด่นบนนะครับ
เก้างวดนี้ มาถึงนี่มันหลุดสักงวดยังพ่อ ถึงถึงเดือน
อ๋อยังยังครับ ยังไม่หลุดเลยครับ
โอ้แสดงว่าเดิน ต่อเนื่องอยู่ครับผม
ครับ เพราะว่าผมก็เลยมานั่งคิดว่า ก็ลองลองลองเอาเลขเด่นนี้มามาทำเป็นเลขสามตัวดูนะครับ เพราะว่า
ครับ
มันเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดมันก็น่าจะลองลองดูนะครับ
ครับผม อืม
แต่ผมแต่ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะใช้ได้นะครับ
ครับ ลองเบิ่งครับพ่อเนาะ
ครับ
เพราะว่างวดในปีนี้ยังยังไม่หลุดครับผม ยังยังยังมีให้เห็นครับพ่อจะทำเป็นเลขสามตัวเด้อครับผม
ครับใช่ครับ
ครับ
แต่ว่าไอ้เลขเด่นนี้มันบางบางงวดมันก็ไปหลักร้อยนะครับ บางงวด
อ๋อนี่ครับผม
ครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรครับเลขเด่น
ใช่มันก็เป็นเลขสามตัว บนโต๊ดก็ว่าไปนะพ่อเนาะครับผม
ครับ ครับ เพราะว่าเพราะว่าผมมีชุดโต๊ดสามตัวตลอดชีพอยู่แล้วครับ ผมก็เอาสามตัวโต๊ดตลอดชีพของผมมาจับนะครับ จับกับเลขเด่นนะครับ
อ๋อครับครับ
ครับ
พ่อมีวิธีแจ้งครับผม
แล้ว
ครับ
ใช่ครับ
อืม ลองดูครับพ่อ เป็นแนวทางเป็นทางเลือกครับพี่น้องให้ได้โชคได้ลาภด้วยกันครับผม ครับ เอาลองเบิ่งครับพ่อเลขเด่น
ครับ
เลขเด่น
เลขเด่นของผมก็มีหกเจ็ดแปดนะครับ
เดี๋ยวนะครับผมหกเจ็ดแปด
ครับ
เด่นบน
แล้วทีนี้ผมครับใช่ครับ เด่นบนครับ ทีนี้ผมก็มามาจับคู่นะครับ เพราะว่าไอ้เลขหกเนี่ยมัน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 เป็นเลขดับผมจะตัดทิ้งไปแล้วผมชอบเจ็ดกับแปดนะครับ
อ๋อครับผม ครับ
ครับแต่ผมจะเลือกเลขเลขเจ็ดนะครับ เพราะเพราะเพราะว่าผมชอบเจ็ดนะครับ
ครับ พ่อเลือกเจ็ด
มันจะมีอยู่เลขเจ็ดนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมดสิบสองสิบสองคู่นะครับ
เลขเจ็ดที่เป็นเลขสามตัวในล็อกของพ่อใช่ไหมครับผม
ครับใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อครับ
ครับแต่เลขแปดมันก็มีแต่ว่าผมจะตัดทิ้งไปเลยครับ
ครับผม
ครับ เริ่มเลยนะครับ
ครับพ่อ
หนึ่งเจ็ดศูนย์สองเจ็ดศูนย์ครับ
หนึ่งเจ็ดศูนย์สองเจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ครับ
สี่เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์
แปดเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ครับ
แปดเจ็ดศูนย์หนึ่งแปดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดสี่ครับ
หนึ่งเจ็ดสี่ครับผม
ครับหนึ่งเจ็ดห้าสองเจ็ดสี่ครับ
หนึ่งเจ็ดห้าสองเจ็ดสี่
สองเจ็ดห้าสี่เจ็ดห้าครับ
สองเจ็ดห้าสี่เจ็ดห้า
ครับแล้วก็แปดเจ็ดสี่แปดเจ็ดห้าครับ
แปดเจ็ดสี่แปดเจ็ดห้าครับ
ครับใช่ครับ
อ๋อ ก็คือพ่อมีเลขชุดโต๊ดของพ่อ แต่ว่าพ่อก็เอาเจ็ดเป็นพระเอก ก็คือเด้งออกมาครับผม
ครับใช่ครับครับดึงออกมาแล้วมันจะได้ประมาณเนี้ยครับ
อืม น่าสนใจมากเลยพ่อ
ครับ
ชุดนี้
ครับ
ครับ ไม่น่าพลาด
แปดก็มีแล้วมันเป็นแปดศูนย์นะครับมันก็มีแต่ว่า มันจะเยอะเกินไปนะครับ
แต่ว่าถ้าแปดมีมันมันไปพ่วงกับเจ็ดนี่มันได้ไหมพ่ออย่างเช่นแปดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดสี่แปดเจ็ดห้า มันก็มีแจมมาอยู่สามหางครับผม
คือใช่ใช่ แต่ไอ้ที่แปดของผมเนี่ยมันจะเป็นแปดศูนย์นะครับ มันมีแปดแปดศูนย์อยู่ประมาณ สี่หางนะครับ แต่ก็ตัดทิ้งไปเลยครับ
แปดศูนย์ โอ้แปดที่ติดศูนย์เหรอครับ
ครับ มันของผมมัน ครับครับของผมมันจะมีหนึ่งแปดศูนย์สองแปดศูนย์สี่แปดศูนย์ห้าแปดศูนย์เนี่ยครับผม ผมก็ตัดไปเลยครับผมเพราะว่าผมชอบเลขเจ็ดนะครับ
อ๋อ มีมีตัวไหนบ้างนะพ่อเดี๋ยวลูกจะไม่ลงแต่ว่าพ่อพ่อบอกก็ได้ถ้าติดถ้าเลขแปดก็จะมี
ครับ หนึ่งแปดศูนย์สองแปดศูนย์
ครับผม
สี่สี่แปดศูนย์ห้าแปดศูนย์
ครับผม
ครับแล้วก็หนึ่งแปดสี่หนึ่งแปดห้า
อืมครับ
สองสองแปดสี่สองแปดห้าครับมีแค่เนี้ยครับหลักแปด
ครับผม
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องเนาะแต่ว่าพ่อก็ชอบ เจ็ดมากกว่าเป็นขอเป็นพระเอกครับผมเจ็ด บนครับพี่น้องเนาะ ถ้าถ้าเราถ้าเราเลือกตัวล็อกของมันมาถูกนี่ก็คือเข้าตลอดใช่ไหมพ่อ ตัวพระเอกครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่ามัน มันเข้าดีนะครับไอไอเลขเด่นบนนะครับมันมันมันเข้าดีครับ
อืม ครับ
แล้วทีเนี้ยไม่ว่าจะมาหกหรือมาเจ็ดมาแปด ถ้าถ้าเราเป็นเล่นเล่นโต๊ดนะครับมันก็ถูกหมดนะครับ
ครับ
แต่แต่ที่นี้แต่ที่เนี้ยมันจะอยู่ที่ว่า
แต่
เราจะตัดเป็นยังไงแค่นั้นเองครับ
ใช่ถ้าถ้าเล่นหมดมันก็จะเยอะนะพ่อเนาะถ้ามา
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้ามาทุกทั้งสามตัวนี่ก็ ไม่ไหว
ใช่ใช่ครับ
<laughs> ครับ นี่ก็คือพ่อคัดกรองมาให้แล้วครับผม สิบสองหางครับ ลองเบิ้งครับพี่น้องสิบสองหางนี้ พิจารณาเบิ้งเอา ตรงโต๊ดก็ว่ากันไปครับผม ครับ
ครับใช่ครับ เพราะว่า อ่า ถ้าผมไปให้ผมคำนวณไม่ค่อยเก่งหรอกครับแต่ถ้าจะให้ผมมานั่งวิเคราะห์เนี่ยก็พอได้ครับเพราะว่า
อืมครับ
ไอไอไอเลขสูตรใหม่ของผมเนี่ย คือมันเข้าทุกงวดจริงๆแล้วผมก็จะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับเลขดับเลขอะไรนั่นแหละมาตัดออกนะครับ
ครับ ครับผม
ครับสไตล์ผมจะเป็นแบบนี้ครับ
ครับ
ครับถ้าจะให้ผมไปเขียน สูตรขึ้นมาว่าหลักนั้นหลักเนี่ยโอ้โหผมผมลองแล้วครับไม่ไหวครับ
<laughs> ครับ
ครับไม่ไหวจริงๆครับ
คือคือไม่ได้คิดสูตรใช่ไหมพ่อน่าจะเป็นการวิเคราะห์เลขครับผม
ครับแต่ที่ไอ้สูตรบนล่างเนี่ย
ครับ
กว่าผมจะได้มานี่มันก็โอ้โหค่อนข้างยากครับ
อ๋อนี่
พอดีมันผมคิดมาส่วนมาก มันมันมันเข้าแล้วทีนี้พอพอมันเข้าแล้วก็ทีนี้ก็จะมาใช้วิเคราะห์เอานะครับ
อืมครับผม
ครับ
โอ้สุดยอดครับผม เลข
มันจะเป็นสูตรตลอดชีพแล้วผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันเข้าทุกงวดของมันนะครับ
ครับ
ครับ
พิจารณาไปน้ำพอเด้อครับผมสิบสองหางนี้บนอย่างเดียวครับผม ครับ เอา เก้ามาเชียร์ก็ขอบคุณพ่อชนินครับผมครับ
ครับ
พ่อที่มีแนวทางสามตัวบนมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ครับพ่อ ครับเอาจะรบกวนพ่อเท่านี้เด้อครับผม
ครับ
ครับขอบพระคุณพ่อครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับผม สิบสองหางนี่พอการันตีครับพี่น้องเนาะถ้าเจ็ดมา กับประมาณนี้เด้อครับผมถ้าเจ็ดมาบนครับผม หนึ่งเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์ครับผม แปดเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดห้า สองเจ็ดสี่ สองเจ็ดห้า สี่เจ็ดห้า แปดเจ็ดสี่และ แปดเจ็ดห้าครับผมครับ ลองเบิ่งไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเลขเด่นบนเพิ่นให้หกเจ็ดแปดเพิ่น อาจ เน้นเจ็ดครับผมครับดึงเจ็ดเป็นพระเอกแล้วก็จับมาจากล็อก อ่าสามตัวโต๊ดของเพิ่นเด้อครับผม ดึงออกมาได้สิบสองหางครับผมพิจารณาเบิ่งไปน้ำกันงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนหกสิบหกครับผมสำหรับคลิปนี้เก่ามาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันสวัสดีครับ